สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะพบกับคุณเล่าเราขยายทุกวันศุกร์ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีกับฟักแฟงวิภาพรวัฒนวิทย์นะคะ ครึ่งชั่วโมงค่ะ พื้นที่การสื่อสารที่คุณผู้ชมจะมาติดตามความเคลื่อนไหวที่ภาคพลเมืองพลาดไม่ได้ หลายเรื่องปักหมุดเข้ามาในซีไซต์แล้วเดี๋ยววันนี้ขยายให้นะคะ วันนี้ระหว่างที่เรารอสัญญาณการจัดตั้งรัฐบาลแกนนำก็คือเพื่อไทย คุณผู้ชมคะหนึ่งในเหตุผลที่เพื่อไทยลุกขึ้นมาเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลก็คือต้องการจะฟื้นฟูและเดินหน้าเศรษฐกิจภายในประเทศนะคะ แต่เราปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่าการฟื้นฟูเศรษฐกิจเป็นโจทย์ที่ทุกพรรคการเมืองหาเสียงเอาไว้ทำเป็นนโยบายเอาไว้ก่อนการเลือกตั้ง แต่จะเดินหน้าแบบไหนหลังการเลือกตั้ง มันก็ขึ้นอยู่กับว่าใครจะได้เป็นรัฐบาลค่ะก่อนหน้านี้เรามีการคุยกันเรื่องของคนรุ่นใหม่กลับบ้าน แล้วก็ภาพกระแสแรงขึ้นในช่วงโควิด สิบเก้า คุยกันถึงแรงงานคืนถิ่นนะคะ พยายามกลับไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ในภูมิลำเนา โดยพัฒนาต้นทุนในท้องถิ่นควบคู่กับงานและอาชีพรวมถึงเงินในกระเป๋า ใช้แนวทางพัฒนาเศรษฐกิจแบบสร้างสรรค์ในการเพิ่มโอกาส วันนี้จะคุยกันเรื่องนี้ละค่ะ การพัฒนาเศรษฐกิจสร้างสรรค์แรงงานสร้างสรรค์ในหลายพื้นที่หลายคนอยากโตนะคะ แต่ยังมีข้อท้าทายอยู่ไม่น้อย ภายใต้บริบทสังคมและเศรษฐกิจที่เปลี่ยนไป รวมถึงการเมืองที่ไม่นิ่งนะคะ ก่อนที่จะขยายเรื่องนี้ค่ะ เดี๋ยวต้นรายการแฟงจะชวนคุณผู้ชมไปติดตามความเคลื่อนไหวสถานการณ์สำคัญสำคัญที่นักข่าวพลเมืองปักหมุดเข้ามาผ่านทางแอปพลิเคชัน C-Size นะคะ วันนี้ลองดูหมุดแรกกันก่อนค่ะคุณผู้ชม ในช่วงนี้เชื่อว่าหลายพื้นที่เผชิญกับฝนตกหนักนะคะแล้วก็ทุกภูมิภาคต้องเฝ้าระวังสถานการณ์ฝนด้วยค่ะ แม้ว่าเอลนิโยจะจ่ออ่าวไทยจะเข้าตุลาคมและอาจจะทำให้แล้ง แต่ก่อนเอลนิโยจะมานี่คือช่วงฝนสุดท้ายนะคะ หมุดนี้ปักหมุดมาจากพื้นที่ภาคเหนือค่ะ รายงานภาพนี้เข้ามาโดยคุณสุวัฒน์สมาจิตโอบอ้อมนะคะ เป็นเครือข่ายเยาวชนลุ่มน้ำสารวินค่ะ เล่าถึงภาพที่ในพื้นที่เผชิญกับฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเกิดน้ำป่าไหลหลากค่ะ ดินโคลนถล่มไปสร้างผลกระทบให้กับบ้านเรือนในชุมชนแม่ตอนละตำบลแม่สามแลบอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ทางผู้ประสานงานสภาองค์กรชุมชนตำบลแม่สามแลบลงพื้นที่กับหน่วยงานไปสำรวจความเสียหาย หลายจุดเป็นที่ดินทำกินของชาวบ้านค่ะ อยู่ริมห้วย บางจุดเป็นที่อยู่อาศัย รวมแล้วตอนนี้ในจุดนี้ที่แม่สามแลบมี สี่สิบเก้า ครัวเรือนจากผู้อยู่อาศัยทั้งหมด แปดสิบสาม ครัวเรือนนะคะ เกินครึ่งค่ะ บ้านเรือนได้รับความเสียหายพังลงมานะคะ สิบหก ครัวเรือนเนี่ยได้รับความเสียหายเป็นบางส่วน แล้วก็อีก สี่ ครัวเรือนก็ได้รับความเสียหายไม่น้อยเลยค่ะ ปัจจุบันชาวบ้านในพื้นที่ได้รับผลกระทบนะคะทำให้บางส่วนอยู่บ้านตัวเองไม่ได้แล้วค่ะคุณผู้ชม จะต้องย้ายไปพักอาศัยตามวัดแล้วก็โรงเรียนในชุมชน หน่วยงานท้องถิ่นประสานความร่วมมือจากส่วนราชการรวมถึงองค์กรพัฒนาเอกชนเข้าให้การช่วยเหลือแจกจ่ายสิ่งของจำเป็นนะคะอย่างเช่นข้าวสารอาหารแห้งส่วนเรื่องของการสัญจรยังลำบากค่ะทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำเครื่องจักรกลหนักเข้าไปเปิดเส้นทางให้สามารถสัญจรกันได้แต่เป็นการชั่วคราวเท่านั้น บางช่วงพื้นที่นี่มีลักษณะเป็นดินโคลนการสัญจรยิ่งยากเลยค่ะแล้วก็มีรายงานว่ามีสะพานทางเข้าหมู่บ้านกอมูเดอถูกน้ำพัดสะพานขาดไม่สามารถใช้รถยนต์เข้าไปในชุมชนในหมู่บ้านได้เบื้องต้นชาวบ้านแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าค่ะเอาไม้มาวางเดินข้ามกันไปก่อนนะคะ สำหรับเส้นทาง จากบ้านแม่สามแลบไปยังหมู่บ้านศพเมยตอนนี้ถูกตัดขาด วิธีการเดียวคือต้องสัญจรผ่านเรือเท่านั้นค่ะ คุณผู้ชมค่ะนี่เป็นภาพที่แม่สามแลบอำเภอศพเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะยังคงหนักค่ะคุณผู้ชมหลายพื้นที่ยังคงต้องเฝ้าระวังช่วงวันแม่แห่งชาติสิบสองยาวไปถึงสิบหกสิงหาคมนี้ยังคงต้องติดตามเฝ้าระวังฝนอีกหนึ่งระลอกนะคะมีข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือนร่องมรสุมกำลังปานกลางพาดผ่านตอนบนของภาคเหนือและบริเวณตอนบนของลาวนะคะทำให้มีฝนตกหนักเพิ่มขึ้นในประเทศไทยฝนที่ตกหนักและหนักมากในบางแห่งของภาคเหนือ จะขยายวงไปตกหนักที่ภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ฝั่งตะวันตกด้วยนะคะอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะในพื้นที่ลาดเชิงเขาทางน้ำไหลผ่านแล้วก็คุณผู้ชมหลายท่านที่อยู่ในพื้นที่ลุ่มต้องติดตามเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดติดตามข้อมูลผ่านทางกรมอุตุนิยมวิทยาและแอปพลิเคชัน ซีไซต์ รวมถึงเว็บไซต์ citizen dot plus ของ Thai พี บี เอส ได้ค่ะนอกเหนือจากภัยพิบัติภัยทางธรรมชาติในพื้นที่ภาคเหนือเดี๋ยวลงใต้กันบ้างค่ะไปดูภัยที่เกิดขึ้นจากส่วยและการทุจริตคอร์รัปชันอย่างกรณีโกดังพลุระเบิดที่มูโนะจังหวัดนราธิวาสนะคะเวลานี้ผู้ประสบภัยจำนวนมากยังต้องการการช่วยเหลือค่ะพิกัดนี้ปักหมุดรายงานเข้ามาโดยคุณฮาฟิตยามะแลนะคะ เล่าถึงกิจกรรมในพื้นที่ค่ะคุณผู้ชมค่ะที่มีความพยายามระดมความช่วยเหลือกิจกรรมนี้นะคะกิจกรรมเพื่อเพื่อนมูโนะจัดขึ้นที่คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีค่ะ เป็นกิจกรรมที่หลายคนมารวมตัวกันนะคะเพื่อที่จะระดมความช่วยเหลือใช้ชื่อกิจกรรมว่ามาแก่แต่ค่ะ มาแก่แต่นี่เป็นภาษามาลายูหมายถึงการดื่มน้ำชาร่วมกันเพื่อช่วยเพื่อนเป็นวิถีของคนชายแดนใต้ที่นัดพบปะพูดคุยกันผ่านวงน้ำชาอยู่แล้วค่ะก็เลยใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่กลางในการรับมอบส่งต่อความช่วยเหลือเพื่อนที่กำลังเดือดร้อนนะคะครั้งนี้เป็นการระดมทุนนำรายได้ที่หักค่าใช้จ่ายจากการจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มไปมอบให้กับผู้ประสบภัยจากเหตุโรงงานพลุระเบิดที่ตลาดมูโนะจังหวัดนราธิวาสงานนี้มีหลายส่วนเลยค่ะที่เข้าไปช่วยกันระดมทุนทั้งนักศึกษาบุคลากรของมหาวิทยาลัยรวมถึงร้านค้าต่างๆที่ทราบข่าวก็มาเปิดบูธขายอาหารระดมเงินช่วยเหลือค่ะ
การเลี้ยงน้ำชาเนี่ยก็เป็นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่คนคนบ้านเราเนี่ยทำเพื่อช่วยเหลือกันนักศึกษาเราหลายๆคนหลายๆกลุ่มเนี่ยอยากช่วยเหลือคนในมูโนะแต่แต่ละคนเนี่ยก็จะมีช่องทางที่แตกต่างกันซึ่งครั้งนี้เนี่ยเราก็เลยชวนทุกคนนะที่ที่เราพอจะรู้จักเนี่ยมามาร่วมกันทำอะไรเงี้ยครับผม
ในงานของวันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีครับผมก็ตอนนี้หลายหน่วยงานในประเทศนะฮะไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนร่วมกันระดมทุนผ่านรูปแบบต่างๆโดยมีจุดมุ่งหมายอย่างอย่างเดียวคือเพื่อ
ก็ซื้อแล้วสามารถมานั่งที่ เสื่อสีแดงเก้าอี้สีแดงนะครับหรือว่าตาม จุดที่เรามีที่นั่งได้เลยนะครับ
ให้พี่น้องชาวมูโนะได้พ้นในเรื่องของ
ก็เชิญชวนนะครับร่วมบริจาคร่วมซื้อจำหน่าย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยเร็วครับผม
ที่ที่เห็นข่าวว่า
เรามีไอติมเนาะไอติมวันนี้ขายเท่าทุนนะครับสิบบาทสองก้อน
เขาทำงานมากระแตเห็นเขาแชร์แชร์ในเฟซ
ทุกรสชาตินะครับ
ว่าเงินที่ขายนี่จะบริจาคให้พี่น้องถ้าเราให้พันหนึ่งอ่ะ
ช็อกโกแลต มีหมดช็อกชิป สโมสรนักศึกษานะครับ ก็มาร้าน
มันก็แค่พันหนึ่งนี่เราทุนพันหนึ่ง
น้ำโซดากับขนมปังเผื่อทานเล่นนะครับ
อาจจะได้สักสามพันก็ได้
มีจาก
แค่เราช่วยแรงช่วยลงแรงไปแค่นั้น
น้องๆนักศึกษานะครับ
ความช่วยเหลือยังคงหลั่งไหลไปในพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะคะคุณผู้ชมเป็นส่วนหนึ่งได้ติดตามข่าวนี้ผ่านทางหมุดในแอปพลิเคชัน C-Size ค่ะคุณผู้ชมค่ะอีกเรื่องหนึ่งที่อยากชวนคุยกันก็คือไม่กี่ปีมานี้เราเห็นกระแสคนรุ่นใหม่ย้ายถิ่นจากเมืองใหญ่กลับสู่บ้านเกิดภูมิลำเนาเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะมีข้อมูลที่น่าสนใจซึ่งประเด็นนี้เราจะขยายกันว่าจะมีโอกาสอะไรในท้องถิ่นสำหรับคนกลับบ้านและคนรุ่นใหม่บ้างค่ะข้อมูลชุดหนึ่งจากสำนักงานสถิติแห่งชาติพบว่าเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมามีตัวเลขประชากรคืนถิ่นทั่วทุกภูมิภาคจำนวน หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคนนะคะนี่สูงกว่าช่วงโควิด สิบเก้า ประมาณ สามจุดเจ็ด เท่าค่ะแล้วก็มีข้อมูลการย้ายถิ่นฐานระหว่างภูมิภาคที่น่าสนใจเราเจาะดูรายละเอียดเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้พบว่ามีผู้ย้ายถิ่นอยู่ประมาณสัก หนึ่งแสนห้าหมื่น คนและกว่าครึ่งของจำนวนนี้ ย้ายจากกรุงเทพกลับบ้านค่ะคิดเป็นร้อยละ หกสิบจุดหก ของผู้ย้ายถิ่นระหว่างภูมิภาคสาเหตุหลักๆที่ผู้คนย้ายถิ่นก็มาจากค่าครองชีพในเมืองที่ปรับตัวสูงขึ้นงานที่มีการเลิกจ้างกันมากขึ้นความไม่แน่นอนที่สูงขึ้นในเมืองรวมไปถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะคำถามคือย้ายกลับบ้านแล้วกลับไปทำอะไรมีข้อมูลที่น่าสนใจจากธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะพบว่าบนกระแสการกลับบ้านการย้ายถิ่นเราพบสามกลุ่มอาชีพสำคัญที่แรงงานพอเขาคืนถิ่นแล้วเขาก็กลับไปทำงานเหล่านี้นะคะหนึ่งเลยค่ะแรงงานรุ่นใหม่ๆจะมีความเชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีก็กลับบ้านอาจจะไปขายของใช้ความเชี่ยวชาญด้านการใช้โซเชียลมีเดียบางคนไปเป็นยูทูบเบอร์บางคนใช้ความเชี่ยวชาญในการทำ digital marketing หรือว่าการตลาดออนไลน์ก็หารายได้กลุ่มนี้น่าสนใจเพราะบางส่วนเป็นโอกาสที่ทำให้วัตถุดิบท้องถิ่นได้ถูกมองเห็นในโลกออนไลน์รวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวของชุมชนได้ถูกรู้จักบนโลกออนไลน์นะคะอีกกลุ่มหนึ่งค่ะคนกลับบ้านในกลุ่มวัยกลางคนส่วนใหญ่จะพอมีทุนก็กลับไปเป็นผู้ประกอบการกลุ่มนี้จะนิยมเปิดร้านอาหารหรือว่าคาเฟ่ขนาดเล็กเพื่อสร้างจุดเด่นในพื้นที่เมืองรองและกลุ่มที่สามกลุ่มที่กลับบ้านแล้วไปทำกันมากที่สุดก็คือกลับไปประกอบอาชีพเกษตรกรรมค่ะแต่ต้องบอกว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มีต้นทุน มีที่ดินอยู่แล้ว บางส่วนอาจจะเคยทำเกษตรมาก่อนนะคะ ซึ่งหลายคนนำเทคโนโลยีทางการเกษตรมาประยุกต์ใช้เพื่อให้การเกษตรในวันนี้มีประสิทธิภาพ มีผลผลิตที่ดีกว่าการเกษตรในยุคก่อน นี่เป็นภาพส่วนหนึ่งของการกลับบ้านและแรงงานพอเขากลับบ้านหรือคนทำงานพอกลับบ้านเขาก็ไปทำอาชีพเหล่านี้ค่ะ เชื่อว่าความฝันของแรงงานที่ออกมาจากต่างถิ่นจำนวนไม่น้อย คือการมีโอกาสได้หอบหิ้ว เอาต้นทุนที่สั่งสม เอาความรู้ที่สั่งสมกลับบ้านไปสร้างตัวที่ภูมิลำเนานะคะ ภาษาใต้เนี่ยเขาบอกการกลับบ้านคือรบเรินต่อใดนะถ้าออกเสียงไม่ถูกต้องขออภัยคนใต้ แต่นั่นแปลว่ากลับบ้านเมื่อไหร่ อันนี้ยังเป็นคำถาม รบเรินต่อใดกลับบ้านเมื่อไหร่ยังเป็นคำถาม อีกคำถามหนึ่งคือกลับไปแล้วทำอะไร จะอยู่รอดได้ไหม ก็ยังเป็นโจทย์ที่ท้าทาย เพราะไม่ใช่ทุกคนที่กลับบ้านแล้วจะรอดได้ถูกต้องไหมคะ การรวมกลุ่มในการสร้างโอกาสเป็นอีกทางหนึ่งที่หลายพื้นที่พยายามทำเพื่อให้คนกลับบ้านอยู่รอด ท้องถิ่นไปต่อได้กิจกรรมหนึ่งพาไปดูกิจกรรมในพื้นที่ภาคใต้ค่ะ เป็นกิจกรรมคนรุ่นใหม่ภาคใต้ เขารวมตัวกันในงานออกแบบปักใต้ ภายใต้แนวคิด The Next Spring รบเรินแล้วผลิบาน แปลเป็นไทยหรือว่าแปลเป็นภาษากลางก็คือรบเรินกลับบ้านแล้วผลิบานเติบโตได้ งานนี้เป็นการรวมตัวกันของคนหลายรุ่นในท้องถิ่นภาคใต้นะคะรวมทั้งคนที่กลับมาอยู่บ้านแล้ว บางคนไปร่วมงานกำลังตัดสินใจอยู่จะกลับบ้านดีไหม ก็มารวมตัวกันหาโอกาสใหม่ๆของท้องถิ่น โดยใช้วัฒนธรรม ต้นทุนเรื่องราวประวัติศาสตร์เป็นตัวเชื่อมค่ะ แล้วก็ใช้ความคิดสร้างสรรค์ใช้เรื่องของการออกแบบมาเป็นตัวชูโรง ให้ภูมิปัญญาและเรื่องราวของท้องถิ่นน่าสนใจนะคะ งานนี้เขามีการจัดแสดงผ่านสี่แง่มุม ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินทางธรรมชาติมีการจัดแสดงผลงานของนักสร้างสรรค์นักพัฒนาย่านแล้วก็ผู้ประกอบการท้องถิ่นนะคะ อย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นส่วนหนึ่งด้านหลังนี้เป็นบรรยากาศของงานนะคะ ภาพตรงกลางตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมก็คือเขาใช้ชื่อผลงานว่าบิลละ พูดถึงความสัมพันธ์ของทะเลสาบสงขลาโดยใช้งานศิลปะอย่างว่าวเป็นตัวเล่าเรื่องนะคะ เป็นการเล่าเรื่องความสัมพันธ์ของทะเลสาบสงขลาแล้วก็อ่าวปัตตานีในฐานะอดีตเมืองท่าที่สำคัญของภูมิภาครวมถึงเล่าถึงความสำคัญสัมพันธ์ในแง่มุมของวัฒนธรรมการเล่นว่าวในพื้นที่ที่ทั้งสองพื้นที่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง นี่เป็นฝีมือของนักออกแบบกลุ่มมาลายูลิฟวิ่งนะคะ จัดวางอยู่ที่ท่าเรือแหลมสนค่ะ ถ้าคุณผู้ชมว่างเสาร์อาทิตย์นี้ท่านไหนจะไปชมนะคะ คุณผู้ชม คุณผู้ชมจะไปชมที่นี่ระหว่างทางจะแวะเวียนไปรู้จักประมงพื้นบ้านด้วยก็ได้นะคะ เพราะว่ากว่าจะเดินทางไปถึงที่แหลมสน จะได้เจอชุมชนประมงพื้นบ้าน แล้วก็เข้าไปคุยเข้าไปหาซื้ออาหารทะเลกันก็ได้ค่ะ นอกจากภาพตรงนี้ยังมีอีกภาพหนึ่งอยากจะให้ชมค่ะกิจกรรมนี้นะคะเขามีการเปิดตัวนิทรรศการด้วยเพื่อให้คนได้ไปเรียนรู้ความเป็นมาเรื่องราวของรกราก ชาติพันธุ์หนึ่งในพื้นที่ภาคใต้ก็คือรกรากของคนจีนเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชม คนจีนห้าเหล่าในภาคใต้นะคะใช้ชื่อนิทรรศการว่า Chinese Spring Home Spirit Boom เป็นการสำรวจการเดินทางจิตวิญญาณและมุมมองความเป็นไปได้ใหม่ๆในพื้นที่ค่ะแล้วก็มีเทศกาลหนังซิงโกรามานะคะบอกเล่าเรื่องราวย่านเชิงประวัติศาสตร์ในรูปแบบร่วมสมัยน่าสนใจทีเดียวค่ะมีการนำหนังนำภาพยนตร์คนดูหนังคนทำหนังมาเจอกันสอดแทรกด้วยกิจกรรมที่ไม่ได้ให้อรรถรสแค่การดูหนังแต่ว่าสร้างปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้ชมและผู้ที่อยู่ในวงการในแวดวงอุตสาหกรรมภาพยนตร์ด้วยนะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นงานที่ผู้กำกับชาวสงขลาเป็นคนจัดโปรแกรมค่ะน่าสนใจทีเดียวนะคะเรารวบรวมเสียงคนรุ่นใหม่คนรุ่นใหญ่ส่วนหนึ่งที่เป็นตัวแทนแล้วก็นักออกแบบที่อยากจะสื่อสารผลงานผ่านนิทรรศการทั้งหมดนี้ค่ะ
นี่ว่าคนกลับบ้านคือแบบคือผู้พ่ายแพ้พ่ายแพ้ต่อแบบว่าเมืองหลวงพ่ายแพ้ต่อแบบโลกทุนนิยมหรืองานอะไรบางอย่างหรือพ่ายแพ้ต่อแบบการแบบไขว่คว้าตะกุยตะกายหาความฝันจริงๆมันเป็นความกล้าหาญประมาณนึงเออที่จะ ที่จะกลับบ้านมา เป็นกิจกรรมฉายหนังที่จะปลุกพื้นที่ประวัติศาสตร์ในย่านเมืองเก่าตรงนี้ให้ขึ้นมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งอยากจะให้ภาพยนตร์เนี่ย มันเป็นตัวแลกเปลี่ยนประสบการณ์ระหว่างยุคสมัยก็คือคนยุคเก่ากับคนรุ่นใหม่อะไรประมาณนี้ดังนั้นคือโปรแกรมหนังเนี่ยผมก็คิดว่ามันก็ควรจะหลากหลายทำยังไงถึงจะดึงเขาออกมาจากบ้านให้ได้เพื่อที่จะมาดูอะไรเงี้ยและหลังจากนั้นก็จะมีการพูดคุยกันเกิดขึ้นซึ่งตรงนั้นอ่ะผมก็หวังว่ามันจะเป็นพื้นที่แลกเปลี่ยนความคิดแลกเปลี่ยนอะไรบางอย่างกันระหว่างระหว่างวัยฮะ
เป็นงานที่ชื่อว่าจีนห้าเหล่าค่ะ จัดแสดงที่สมาคมฮกเกี้ยน ต้องการสื่อสารกับคนในเมืองแล้วก็คนที่มาชมนิทรรศการว่า รากของคนจีนที่ย้ายมาจาก เมืองจีนนะคะที่มาอยู่ในสงขลา มีจีนอะไรบ้างที่พี่ไป research มาก็จะมีตัวแทนเป็นจีนห้าเหล่า ตอนที่เขาย้ายมาจากเมืองจีนนะคะเขาก็เป็น next spring ใน generation ของเขาเหมือนกัน เมื่อก่อนที่เขารวมตัวกันเป็นสมาคมจีนนะคะมันก็จะเป็นคนรุ่นใหม่เหมือนกันที่พยายามอยากจะสร้าง community หรือว่าสังคมที่ชอบอะไรคล้ายๆกัน แล้วก็มาทำ เหมือนขับเคลื่อนเมืองให้ไปด้วยกันได้ ต่างคนก็มีต่างความถนัด คนรุ่นใหม่ในยุคนี้ที่อาจจะออกไปเรียนหรือออกไปเติบโตที่ต่างจังหวัดหรือกรุงเทพ อยากให้ร่วมกันกลับมาผลิบานคือทำอะไรร่วมกัน แล้วก็ เหมือนขับเคลื่อนให้ตัวสงขลาหรือว่าหาดใหญ่เนี่ยโตไปในอีก step หนึ่งได้ด้วยเหมือนกันค่ะ
ปักษ์ใต้ Design Week เนี่ยมันทำให้ทำให้เห็นว่าการเติบโตการผลิบานเนี่ยมันมันเกิดขึ้นได้ทุกคนทุกแห่ง แล้วก็มันก็เหมือนกับพื้นดินที่มีแร่ธาตุมีมีความน่าสนใจที่แตกต่างแตกต่างกันเนาะสวยงามได้เหมือนกัน แล้วมันก็จะงดงามด้วยความแตกต่าง ถ้าเกิดสมมติมองสงขลาเป็นโมเดลเนี่ย มันทำได้ ผมรู้สึกว่าแบบเหมือนศักยภาพของที่นี่มันรองรับ สิ่งเหล่านี้ได้ได้ดีเลย แล้วคนก็ happy ที่ได้มาตรงนี้ แบบว่าคนที่เปิดกิจการก็ happy ด้วยที่ได้ทำอะไรอยู่ในบ้านเกิดตัวเอง
นอกจากเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ คุณผู้ชมคะอาหารยังเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ที่เชื่อมต่อผู้คนนะคะ โดยเฉพาะเมื่อเทรนด์การกินอาหารในปัจจุบันมากกว่าแค่อิ่มท้องอะค่ะ แต่ว่าเป็นความอิ่มตาอิ่มใจ เป็นสุนทรียะที่สร้างสรรค์โดยนักออกแบบอาหารหรือว่า chef's table เรื่องนี้ในพื้นที่ภาคใต้ก็มีเหมือนกันนะคะ เป็นอีกกิจกรรมของงานปักษ์ใต้ Design Week ค่ะ งานนี้เขามีโปรแกรม Long Table นะคะ ตีโจทย์คำขวัญของเมืองสงขลา มารังสรรค์เป็นอาหารรสชาติใหม่ๆ ห้า คอร์สค่ะ ยี่สิบห้า เมนูโดย ยี่สิบห้า เชฟนะคะ ร่วมกับ ห้า ศิลปินเลข ห้า มาเต็มเลยค่ะ ยกตัวอย่างเมนูอาหารกันหน่อยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวภาพด้านหลังจะเปลี่ยนไปนะคะ มีเมนูอาหารหลายๆ เมนูที่น่าสนใจค่ะ คุณผู้ชม อย่างเช่น สงขลาฮอทดอกซอสไข่ครอบใครไปสงขลาไปหาดใหญ่บินกลับบ้านก็ต้องซื้อไข่ครอบใช่ไหมคะเนี่ยค่ะ หน้าตาที่เขารังสรรค์ใหม่เป็นสงขลาฮอทดอกซอสไข่ครอบนะคะ แล้วก็มีเมนูอาหารราเมงลูกโหนดค่ะ ลูกโหนดนึกว่าจะเป็นอาหารหวานนะคะ ลูกโหนดหรือว่าลูกตาลเขาเอามาทำเป็นราเมงลูกโหนดค่ะคุณผู้ชม นอกจากนี้นะคะ ยังมีเมนูไก่ทอดหาดใหญ่ที่เอามารังสรรค์แบบโอ้หน้าตาเปลี่ยนไปเลยนะคะ อีกหนึ่งเมนูค่ะที่หยิบยกมาให้ดูกันก็คือบูดูแครกเกอร์ อันนี้ไก่ทอดหาดใหญ่นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ บูดูแครกเกอร์ค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นฝีมือของผู้ประกอบการร้านอาหารแล้วก็คาเฟ่ในอำเภอหาดใหญ่แล้วก็อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาที่รังสรรค์อาหารออกมาได้อย่างน่าสนใจค่ะ
ที่สงขลาแบบ ด้วย location แล้วก็ culture ที่มันมีอยู่อะค่ะแบบมี potential ที่ดีมากที่สามารถแบบทำอะไรต่อได้หลาย ๆ อย่างอะค่ะเราต้องการให้อาหารที่เป็นแบบ chef's table เนี่ยเข้าถึงได้ง่ายขึ้นก็เลยเกิดการ parody นี้ขึ้นมา แล้วก็เหมือนคำว่าลองเนี่ยมัน พ้องกับคำว่าทั้ง long table แล้วก็ลองที่เป็นแบบการลองทำด้วยใช่ไหมคะก็เลยเป็นการแตกโปรแกรมออกมา มีทั้ง long table มี part ลองดู มี part ลองดื่มแล้วก็ลองทำค่ะเราจะดึงแบบเด็กที่กลับมาสร้างแบบธุรกิจเล็กๆของตัวเองอะค่ะให้มีพื้นที่ในการแสดงผลงานของเขาที่นี่ค่ะดึงร้านในพื้นที่เข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็ดีไซน์อาหาร ให้เข้ากับงานนี้ค่ะใช่
เป็นหลากหลายความสร้างสรรค์ที่ประมวลมาให้ชมนะคะ ขยายเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ บนภาพคนกลับบ้าน บนภาพแรงงานกลับบ้านทั้งคนรุ่นใหม่รุ่นเก่ารุ่นใหญ่ แต่เราจะไปเชื่อมต่อวัฒนธรรมเหล่านี้อย่างไร เราไปเชื่อมต่อต้นทุนที่มีในท้องถิ่นได้อย่างไร เจาะอาชีพการเป็นเชฟ เป็นนักออกแบบอาหารกันหน่อยนะคะ วันนี้แฟงจาพูดคุยกับเชฟอุ้มค่ะ คุณคณพรจันเจิดศักดิ์เป็นเชฟอาหารเปอรานากันนะคะ คุณผู้ชมซึ่งเข้าไปทำโปรเจกต์ในพื้นที่ภาคใต้ด้วยนะคะ เชฟอุ้มอยู่กับแฟงแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เชฟอุ้มค่ะ เมื่อสักครู่เนี่ยไล่เลียงแล้วค่ะว่าวันนี้ในพื้นที่ภาคใต้โดยเฉพาะสงขลาเนี่ยมีงาน Design Week ที่น่าสนใจค่ะ ทีนี้ถ้าเจาะเฉพาะเรื่องอาหารนะคะ เชฟอุ้ม เราเห็นการเติบโตของคนที่กลับบ้านคนรุ่นใหม่ไปสนใจเรื่องอาหารมากน้อยแค่ไหนอะคะตอนนี้
เท่าที่เท่าที่ผ่านมาเยอะเลยค่ะ มันเหมือนมีการต่อสู้หรือว่ามันมีการแข่งขันอยู่ตลอดเวลาเรื่องอาหารนะคะ
อืม
โดยเอาอาหารพื้นที่เดิมๆอาหารเมนูเดิมๆในพื้นที่เนี่ยค่ะออกมาต่อสู้กันค่ะเอามาสร้างความเป็นอ่าความ
ค่ะ
ความเป็นตัวตนของตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็เอ่อรู้สึกว่าเอ่อคนที่ทำอาหารในยุครุ่นใหม่เนี่ยค่ะพยายามจะเอ่อเข้าใจถึงวัตถุดิบในพื้นที่แล้วก็อยากจะนำเสนอขายของของตัวเองให้มากที่สุดโดยการสร้างสรรค์อาหารเนี่ยค่ะออกมาให้มันมีความหลากหลายแล้วก็น่าน่าสนใจค่ะ
อืม ค่ะ แต่เข้าใจว่าก็คงจะไม่ง่ายละค่ะ
ค่ะ
ในการเชื่อมให้มันน่าสนใจให้มันดึงดูด เชฟอุ้มช่วยยกตัวอย่างมาสักสักหนึ่งเมนูได้ไหมคะ ที่วันนี้เชฟอุ้มทำงานกับมันอยู่ แล้วก็มันไปเชื่อมต้นทุนในพื้นที่ เชื่อมคนในพื้นที่ เชื่อมนักท่องเที่ยวได้ยังไงบ้าง
ก็ส่วนใหญ่ที่อยากนำเสนอหรือว่าจะจะขึ้นต้นด้วยเมนูง่ายๆก่อนนะคะแล้วก็เอ่อ สร้างความเข้าใจกับคนรุ่นใหม่ได้ได้ง่ายขึ้นอย่างอย่างเช่นอย่างที่มาทำที่ปักใต้ Design Week ที่สงขลาคราวนี้ค่ะมันเป็นเมนูที่หายไปแล้วเป็นเมนูขนมหวานนะคะ
ค่ะ
แล้วที่สำคัญที่สุดคือเป็นเมนูของชาติพันธุ์
อืม
นะคะแล้วก็มันลิงก์อยู่กับเพอรานากันด้วยอย่างเงี้ยมันก็เลยมีความสนใจหลายๆอย่าง ในคนในพื้นที่ว่าเขาเรียกว่าผีตายวาก
อ่าผีไตวาก
นะคะ แล้ว นะคะ ผีตายวากค่ะแล้วเราเราก็เลยเออมันมันมันคือในในชาติพันธุ์อย่างเพอรานากันเองเนี่ยของฮกเกี้ยนเองเนี่ยเราเข้าใจอยู่แล้วว่าคำคำนี้ขนมเนี้ยมันคืออะไรแต่ในขณะเดียวกันถ้ามันมันหลุดออกไปจากพื้นที่หรือว่าในพื้นที่นั้นไม่ได้ต่อยอดหรือว่าสืบสานแล้วเนี่ยมันก็เลยเป็นปัญหาว่ามันคืออะไรทำไมมันต้องหายทำไมไม่ไม่เกิดความสนใจหรือว่าการยั่งยืนของอาหารหรือว่าขนมชนิดนี้ค่ะเลยเลยกลับมาเพื่อเพื่อเพื่อรื้อฟื้น
อืม
กับคนรุ่นใหม่ด้วยค่ะ
ค่ะค่ะแล้วแล้วกระบวนการในการรื้อฟื้นกับคนรุ่นใหม่ให้ให้เข้าใจรากตรงนี้ให้รู้จัก มันก็ยากแล้วทำยังไงให้คนนอกพื้นที่อะค่ะ สามารถที่จะเข้าถึงมันได้ด้วย แล้วก็เป็นมูลค่าของชุมชนได้ด้วยอะค่ะ
สร้างความเข้าใจโดยโดยสร้างสร้างแสร้งสร้างแรงดึงดูดก่อนว่าขนมเนี่ยเราเล่าเราต้องเล่าที่มาก่อนนะคะ
ค่ะค่ะมี story
คือไม่งั้นน่ะไม่งั้นมันก็เกิดไม่เกิดความเข้าใจในลำดับแรกนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าเอาเมนูง่ายๆก่อนเนี่ยค่ะก็หนึ่งคือง่ายและ
ค่ะ อืม
สองคือเข้าใจและสามคือคือรับประทานง่ายแล้วก็แล้วก็การจัดจัดการกับกับกับวัตถุดิบเนี่ยมันง่ายอย่างเงี้ยค่ะมันเลยเกิดความสนใจก่อนอันดับแรกนะคะแล้วก็เราขึ้นต้นแบบให้ให้มันมีความรู้สึกว่าเออเนี่ยดั้งเดิมแล้วใช้ทักษะของน้องๆเนี่ยค่ะมาดีไซน์อีกทีว่ามันจะต้องทำให้ให้หลุดออกไปจากเราหรือว่าเขาอยากจะรังสรรค์เป็นตัวตนของเขาในอยู่ในความมาตรฐานเดิมของเราได้ยังไง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะมันอยู่ที่ทักษะ
สั้นๆสุดท้ายเลยเชฟอุ้ม ถ้าวันนี้คนดูเราอยู่แล้วสนใจอยากกลับไปทำอะไรแบบนี้บ้าง เริ่มต้นยังไงก่อนดีคะ เข้าใจเรื่องการสร้างสรรค์ก่อน หรือจะไปเข้าใจท้องถิ่นเข้าใจประวัติศาสตร์หรือเข้าใจวัตถุดิบก่อนดีคะ
ต้องเข้าใจก่อนว่าอาหารดั้งเดิมเนี่ยมูลค่ามันไม่ได้มากเหมือนเหมือนอาหารทางสายยุโรปหรือว่าเอ่ออาหารต่างต่างพื้นที่นะคะ เราต้องเข้าใจแล้วเราต้องรักกับมันเราต้องการสืบสานกับมันเราก็เลยต้องตีค่าของมันว่ามันคือวัฒนธรรมของเรา
อืม ค่ะ
มันมีความความงามของเราเองมันมีคุณค่าทางจิตใจของเราเอง แล้วเราก็ต้องต้องเชื่อมั่นในในสิ่งที่เราต้องนำพาไปถึงอนาคตนะคะโดยใช้ทักษะของน้องๆคนรุ่นใหม่นี่แหละค่ะเอ่อสร้างสรรค์กับมันโดยใช้หลักทางวิทยาศาสตร์
อืม ค่ะ อืม
หลักของของของ global network เนี่ยค่ะพามันออกไปนะคะเพื่อต่อยอดของวัฒนธรรมและดั้งเดิมของดั้งเดิมเนี่ยให้มันสู่อนาคตนะคะอย่างน้อยเนี่ยราคาของมันเนี่ยมันก็อย่างน้อยมันก็ขึ้นอยู่กับ เขาเรียกว่าคุณค่าทางใจนะมันไม่ได้อยู่ราคาคอสของอาหารนะ
ค่ะ ใช่
มันอยู่ที่ทางใจมากกว่าค่ะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ขอบคุณเชฟอุ้มนะคะ รอติดตามผลงานของเชฟอุ้ม แล้วก็วันนี้ไม่ได้เอาภาพผีไตหวากมาให้คุณผู้ชมดูเป็นกุศโลบาย ให้คุณผู้ชมไป search แล้วเดี๋ยวไปเที่ยวงานนี้นะคะ ขอบคุณเชฟอุ้มค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณนะคะ คุณผู้ชมค่ะ นี่เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ แต่ว่าสำคัญเลยค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็ถ้าคุณผู้ชมได้เห็นหน้าตาเมนูอาหารเมื่อสักครู่นี้นะคะ คุณผู้ชมจะพบว่า น่าสนใจหลายเมนูเลยค่ะ แล้วสิ่งเหล่านี้สามารถต่อยอดทำให้วัตถุดิบในท้องถิ่นนะคะ เป็นที่รู้จักแล้วก็สร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่ด้วยนะคะ คุณผู้ชม แต่แฟงเชื่อว่าฟังถึงตรงนี้คุณผู้ชมหลายท่านก็คงจะมีคำถาม คือบางคนบอกอยากทำ อยากไปต่อ แต่มันไปต่อยากค่ะ ทุนยังไม่มีนะคะ หลายอย่างยังไม่พร้อม ดังนั้นวันนี้เราเข้าสายอีกท่านหนึ่งเพื่อชวนมองโอกาสเรื่องนี้ในการเติบโตนะคะ จะคุยถึงทิศทางการสนับสนุนเรื่องนี้ค่ะ อยู่ในสายกับแฟงนะคะ ดรชาคริต พิชยังกูล ท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะคะ ดรชาคริตสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดร.ค่ะเชื่อว่าฟังแฟงมาตลอดทั้งรายการแล้วค่ะคำถามตรงประเด็นเลยค่ะ ดร.ค่ะเราจะไปหนุนคนเหล่านี้ที่เป็นนักออกแบบเป็นแรงงานคืนถิ่นเป็นคนกลับบ้านที่เขาอยากทำงานสร้างสรรค์ให้ท้องถิ่นโตไปด้วยเนี่ยค่ะวันนี้มีช่องทางไหนที่จะหนุนพวกเขาบ้างคะ
ครับสำนักงานนะครับภารกิจหลักๆเราผลักดันแล้วก็ส่งเสริมอุตสาหกรรมสร้างสรรค์อยู่แล้วนะครับซึ่งมีทั้งหมดสิบห้าสาขาด้วยกันนะครับอุตสาหกรรมออกแบบดีกว่าที่น่าจะเป็น topic ของการพูดคุยในวันนี้ก็คือกำลังพูดถึงงานปักษ์ใต้ Design Week นะครับก็คือการรวมกันของ
อืม
นักออกแบบนักสร้างสรรค์นะฮะมาช่วยกันสร้างผลงานนะครับแล้วก็นำสร้างให้มีสินค้าและบริการเนี่ยมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นนะครับสำนักงานนอกเหนือจากจะจะบ่มเพาะผู้ประกอบการนะครับแล้วก็เปิดเวทีให้กับคนรุ่นใหม่นะครับเพราะฉะนั้นงานงานของเราเนี่ยจะเป็นงานที่
ค่ะ
เรียกว่าเปิดเวทีให้กับนักสร้างสรรค์รุ่นใหม่ๆเนี่ยได้มาแสดงผลงานได้มีโอกาสได้โชว์ผลงานโชว์ศักยภาพนะครับแล้วก็ได้เชื่อมต่อกับตลาดด้วยไม่ใช่แค่ได้โชว์งานเพื่อความสวยงามอย่างเดียวก็จะมี
อืม
คนมาซื้อหาสินค้านะครับมีนักธุรกิจมาเยี่ยมชมเพื่อจะต่อยอดให้เกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นถ้าเกิดตอบคำถามตรงๆก็คือว่า ตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างสำคัญเลยนะครับก็คือตัวอย่างของงานปักษ์ใต้ Design Week นะครับที่เราจัดขึ้นมานะครับเพราะว่างานของสำนักงานไม่ไม่ได้เป็นงานอีเวนต์เทศกาลเหมือนภาคเอกชนจัดนะครับเราเปิดเวทีเราเราจัดขึ้นมาเราไม่ได้เอารายได้และสปอนเซอร์เป็นศูนย์กลางเราเอาชุมชนนะต้องจัดเป็นศูนย์กลางเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
เราเปิดโอกาสให้ทุกคนเข้ามามีส่วนร่วมเพราะนั้นงานของ ที ที เอ เป็นงานที่ชุมชนนักสร้างสรรค์ได้มาทำงานร่วมกันแล้วก็ได้มาเจอกับผู้ประกอบการเพื่อให้เกิดมูลค่าเศรษฐกิจครับ
อืม ค่ะเป็นเหมือนเปิดเวทีให้ให้ผู้คนมาเจอมา connect มาเชื่อมต่อกันแล้วให้เขาไปต่อเป็นเครือข่ายได้เองคำถามสุดท้ายค่ะคำถามสุดท้ายค่ะดร.ค่ะในในโจทย์ที่เรากำลังจะมีรัฐบาลใหม่เนี่ยค่ะดร.คิดว่าถ้าเรามีรัฐบาลใหม่มาสิ่งเหล่านี้จะโตและไปต่อได้รัฐบาลใหม่ต้องทำอะไรคะ
ใช่ครับถูกต้องครับ ไปต่อได้แน่นอนมั่นใจนะครับว่าไปต่อได้แน่นอนเพราะว่าผมคิดว่า เราก็คงพอจะพิจารณาได้คร่าวๆแล้วนะครับว่าใครจะเป็นพรรคหลักนะครับแล้วก็ พรรคนั้นก็ค่อนข้างสนับสนุนเศรษฐกิจสร้างสรรค์ให้ความสำคัญกับเศรษฐกิจสร้างสรรค์และผมก็มั่นใจด้วยว่าเศรษฐกิจสร้างสรรค์เนี่ยครับเป็นพลังขับเคลื่อนสำคัญของชาติเพราะฉะนั้นเนี่ยการไปต่อของเราก็คือการมีหมุดหมายที่ชัดเจนในการวางยุทธศาสตร์เพื่อเศรษฐกิจสร้างสรรค์ไทยนักออกแบบไทยเนี่ยไปสู่ตลาดต่างประเทศเราจะผลักดันทุกวิถีทางในการผลักดันกลุ่มคนที่มีศักยภาพสูงให้ไปสู่ต่างประเทศแล้วก็ผลักดันกลุ่มที่เข้ามาใหม่นะครับให้พัฒนาศักยภาพเนี่ยเพื่อจะได้
อืม อืม ค่ะค่ะ
elevate skill แล้วก็พัฒนา skill ต่อไปในอนาคตครับ
ค่ะดร.ค่ะคำว่าเศรษฐกิจสร้างสรรค์ที่ว่าที่มันจะโตได้นอกเหนือจากเวทีที่จะทำให้เขาเจอกันเรื่องของแหล่งทุนแหล่งความรู้อย่างเงี้ยค่ะ ส่วนไหนสำคัญแค่ไหนมากน้อยยังไงในสัดส่วนการที่จะทำให้มันโตอะค่ะ
โอเคครับนอกเหนือจากการการผลักดันคนและเปิดเวทีก็แน่นอนเรื่องพัฒนาคนนะครับแล้วก็พัฒนาธุรกิจ
อืม
เชื่อมต่อธุรกิจกับแหล่งเงินทุนเชื่อมต่อธุรกิจกับตลาดต่างประเทศนะครับส่งให้เขามีเวทีไปแสดงผลงานแล้วก็ขายสินค้าให้เป็นที่รู้จักในต่างประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเราเราอยู่ในเฟสที่เราทำเรื่องธุรกิจและเรื่องคนมามากแล้ว
ค่ะ
นะครับผมว่าหลังจากนี้ไปถ้าเราสามารถมีแหล่งแหล่งทุนจากภาครัฐได้มากขึ้นน่าจะตอบโจทย์เพราะว่าประเทศไทยยังไม่มีกองทุนเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะครับถ้าสามารถมีได้ก็จะเยี่ยมเลยครับ
อ๋อ ค่ะ อ่ะ เป็นโจทย์ทิ้งไว้สำหรับรัฐบาลหน้านะคะ วันนี้ขอบพระคุณนะคะ
ก็ฝากไว้สำหรับท่านคณะรัฐมนตรีชุดชุดที่กำลังจะฟอร์มอยู่นั่นแหละครับ
<laughs> ค่ะค่ะ ต้องทำไม่ทำไม่เกิดนะคะ
ครับครับผม
ค่ะค่ะ ขอบพระคุณดรชาคริตค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ครบถ้วนค่ะ คุณผู้ชมค่ะ วันนี้เราเห็นแล้วว่าหลาย ๆ พื้นที่ขยับแล้วค่ะ เพราะว่างานและโอกาสไม่ได้อยู่เฉพาะในกรุงเทพเมืองหลวงของประเทศไทยเท่านั้นนะคะ แต่ว่าท้องถิ่นยังมีต้นทุนดี ๆ อีกมากที่รอผู้คนที่กลับบ้าน ได้ไปดึงต้นทุนเหล่านั้นมาสร้างมูลค่า ให้เงินในกระเป๋าของเราเติบโต และการเติบโตของท้องถิ่นเดินหน้าควบคู่กันไปด้วยนะคะ แต่อย่างที่ดรชาคริตบอกรอรัฐบาลหน้ามาถึงยังต้องการกองทุนเพื่อเศรษฐกิจสร้างสรรค์จากรัฐบาลนะคะ จับตารัฐบาลหน้าค่ะ ส่วนวันนี้หมดเวลาแล้ว ศุกร์หน้าพบกับแฟงใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ